สวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทั้งท่านผู้ชมใหม่และผู้ชมเก่านะครับ และผู้ชมที่ไม่ยอมมาชมอีกนะครับ ผมจะตามไปสวัสดีท่านถึงในฝันแล้วครับ <laughs> ผู้ติดตามผมหายไปเยอะครับ จงกลับมาจงกลับมา เดี๋ยวผมสั่งจิตไม่เกินสามวัน ก็รู้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับชีวิต ชีวิตมีความสุขได้ ก็ตอนที่มีลมหายใจ ถ้าไม่เลือกสุขตอนนี้จะเลือกสุขตอนไหน จะรอให้ใครมาเชิญ จะรอให้ใครมาทำให้ จะรอให้รวยก่อน หรือจะรอให้พร้อมก่อน ทุกอย่างไม่มีจริงครับ ทุกอย่างแม่งอยู่ที่ ทัศนคติและความคิดของท่านน่ะ คนที่ไม่มีฝัน เอาคนมีฝันก่อน คนต้องมีฝันนะครับ เพราะฝัน ฝันจะทำให้มีกำลังใจนะครับ กำลังใจจะมาซึ่งแรงผลักดันนะครับ ไม่ว่าท่านจะฝันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าท่านมุ่งมั่นและไม่ยอมเลิกฝันนะ สักวันท่านฝันท่านก็สำเร็จนะครับ ถึงได้บอกว่า มันทำได้ตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ แต่คนที่ไม่มีฝัน มันก็เหมือนคนที่ตายไปแล้วทั้งมีลมหายใจอยู่ นึกดูนะครับว่าเป็นยังไง ว่าจริงไหม มีความหวังแล้วจะมีกำลังใจ ก่อนอื่นต้องมีความฝันก่อน ความฝันคือของฟรี ที่ธรรมชาติให้เรามานะครับ ท่านสามารถสร้างฝันจากในอากาศ แล้วมาลงมือทำให้เป็นจริงได้ เพราะฉะนั้น จงมีความฝันและเป้าหมายชีวิต อย่าไปยอมแพ้ไม่ว่าปัญหาใดๆ คนเกิดมาแล้วไม่มีฝัน <coughs> เหมือนอาบน้ำแล้วไม่ได้ฟอกสบู่อ่ะ <laughs> คิดดูดิเป็นไง คันเหนียวยุบยิบยุบยับอ่ะ อ่ะวันนี้มาเปิดไพ่นะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ยี่สิบแปด ใช่ไหม ฮะ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับท่านจะได้พบมิติใหม่แห่งวงการไพ่ครับ ผมก็เพิ่งเจอครับ ดูมาตั้งนาน ผมก็เพิ่งเจอว่ามีไพ่แบบนี้ด้วย เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ยอย่าขาดตอนดิ ไม่สวย อ่ะเริ่มครับ ไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เตรียมรับชมรับฟังกันได้นะครับ อ่ะใบแรกนะครับ ท่านเห็นในมุมมองที่กว้างขึ้นเห็นไหมครับปกติ มันจะแค่นี้ถูกปะ เอออันนี้ นี่มิติใหม่นะครับเห็นเต็มมุมขึ้นมาเป็นเหรียญนี่แสดงว่าอ่ามันเป็นอะไรด้านบวกกับท่านนะครับเป็นอะไรที่เป็นด้านบวกสำหรับท่าน การเงินดีแน่ๆนะครับแต่ว่าการเงินเหรียญเนี่ยคือการเงินที่สหาจาก ความสามารถของตัวเองเอาเอาความสามารถตัวเองไปแลกนะครับหรือว่าความโดดเด่นความพิเศษเฉพาะตัวนะครับ เอาไปทำมาหากินแล้วก็ได้เงินมาเยอะคุ้มค่านะครับสามเหรียญ ตามด้วย สามถ้วยโอ้โหเห็นไหมท่านเคยเห็นภาพเต็มๆขนาดนี้ไหม บางทีสามคน สามถ้วยนี่แปลว่าพบเนื้อคู่พบเจอเนื้อคู่นะ ถ้าท่านเจอใครอยู่ตอนเนี้ย หรือกำลัง หยอดตมคกให้ใครอยู่ อาจจะเป็นเนื้อคู่ท่านก็ได้นะเออ แต่มันมีอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นสามคนเมียผัวสามคนผัวเมียก็ได้นะครับ <laughs> อ่ะ ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น สามถ้วยอ่าความรักมีแนวโน้มในทางที่ดีอ่าได้ไพ่พระครับไพ่พระ ไพ่พระ นี่ครับไพ่พระ The Hierophant นะครับ แต่ไม่มีคำที่มันเขียนนะครับปกติอ่ะมันจะมี เลขอยู่ตรงนี้ข้างบนเป็นเลขโรมันแล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างก็จะมี เขียนบอกว่าคืออะไรนะครับแต่ไม่มีเป็นไพ่พิเศษ ที่จีนทำปลอมแปลงขึ้นมาเป็นพิเศษ <laughs> ไม่มีลายเซ็นมิสพาเมล่าเลยปกติมันจะต้องมีลายเซ็นมิสพาเมล่าใช่ไหม มิสพาเมล่าก็จะเซ็นไว้อะทุกใบอะ ลายเซ็นเขาจะยึกๆท่านเห็นไหมเนี่ย เนี่ยลายเซ็นเขาจะยึกๆๆแบบเนี้ย ทุกใบแหละ ใครวะ ครับไพ่พระก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองท่านอยู่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมาเตือน อะไรบางอย่างกับท่านนะครับ คือไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคนที่เรียนเก่งเรียนสูง หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคารพรักของเรานะครับ อาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือคนให้การช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนอยู่ แล้วก็ตามด้วยสองดาบนะครับ ภาพกว้างๆครับสองดาบ หลับหูหลับตาปิดหูปิดตา นั่งกดอกด้วย ถือถือดาบไขว้ไปด้วย มาดิกูจ้วงให้ <laughs> ไม่ใช่หรอก ความหมายของสองดาบมันคือคน คล้ายๆกับอะไรอ่ะ คนที่ขัดกันอ่ะ เหมือนคนสมบุคลิกอ่ะ ไม่มีความแน่ใจ ไม่มีความ เด็ดขาดในการตัดสินใจหรือในการจะทำอะไรทุกอย่างหนึ่ง ต้องรอฟังข่าว แล้วต้องฟังข่าวที่ตัวเองชอบเลยนะ ข่าวที่ตัวเองชอบ ไม่ชอบก็ไม่รับฟังไม่เชื่อนะ ถึงจะเป็นเรื่องจริงก็เถอะ เออ มันจะเป็นนิสัยอย่างนั้น แล้วก็ อ่า Mister Lover นะครับ Mister Lover อ่า สามคนผัวเมีย <laughs> คงไม่ใช่เป็นคู่แหละ เพราะไพ่ไพ่ Lover มันรักซ้อน อ่า นี่ไง สี่ถ้วยมาอีกเนี่ย สี่ถ้วยมาอีกเนี่ย อ่า ใบที่เจ็ด ครับ เด็กถือดาบ โดดเด่นเด็ดเดี่ยว อยู่คนเดียวเลย แล้วก็สองไม้เท้านะครับ สองไม้เท้า แล้วก็ เจ็ดเหรียญ อ่า การเงินถือว่าโดดเด่นนะครับ แล้วก็ อ่า คิงดาบนะครับ ครบสิบใบนะครับ อาจจะดูแปลกๆหน่อยเป็นไพ่ยิปซีแนวนอนครับ ผมว่ามันสวยดี ดูแล้วสบายตา ไอ้ที่ไม่สบายตาสำหรับท่านก็คงจะเป็นสองดาบนะครับ โดยรวมแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันขึ้นอยู่กับท่าน การตัดสินใจของท่าน เพราะไพ่ปิดท้ายเนี่ยมันยังเป็นคิงดาบเป็นปะ ดูหน้า ชัดๆว่าหน้าตึงมากก็คือใช้ชีวิตที่ตึงเครียด ใช้ชีวิตที่ยึดติดกับกฎระเบียบมากเกินไป นะครับ ยึดระบบหรือแบบอะไรเดิมๆ อ่า อย่างเงี้ย เหมือนมีของทันสมัยให้ใช้แล้วไม่ใช้ ใช้ไม่เป็นแล้วบอกว่าไม่ดีอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละ ต่อต้านนี่คือสองดาบ อ่ะ มาดูโดยภาพรวมกันแล้วก็มีไพ่พระเป็นไพ่ใหญ่ใบเดียว ถือว่าเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุ้มครองช่วยเหลือท่านอยู่นะครับ ส่วนมันไม่พาทำบุญทำทานมั่งนะครับ ถ้ารู้สึกอะไรมันไม่ค่อยดีนะครับ แต่คงไม่มีอะไรไม่ดีหรอกครับ นอกจากใจตัวเองเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาดูเรื่องการงานนะครับ มีสองไม้เท้า สองไม้เท้านี่การงานนำเข้าส่งออก หรืองานที่ทำเป็นคู่ หรือท่านคิดกำลังจะร่วมหุ้นกับใครสักใครคนหนึ่ง อ่า ก็ใช้ได้นะครับ ท่านเห็นว่าเขาถือลูกโลกอยู่ด้วย ปกติไม่มีหรอกนกอ่ะ นี่ มันจะมีแค่นี้ ตาเนี้ยมันมีนกให้เห็น ลงอีกาด้วยดำปี ถือลูกโลก นะครับแปลว่านำเข้าส่งออกก็ได้แปลว่าของต่างประเทศก็ได้นะครับของต่างประเทศก็ ไม่น่าจะไกลมากครับประเทศไม่ไกลมากถ้าเป็นสองไม้เท้านะครับไม่ไม่น่าจะไกลมาก การงานที่ทำเป็นคู่เป็นผู้ช่วยเป็นเลขานุการเป็นที่ปรึกษาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ของนำเข้าส่งออกการงานสองไม้เท้าก็ไม่ถือว่าย่ำแย่แล้วก็ไม่มีไพ่อะไรที่แย่สำหรับการงานเพราะฉะนั้นถือว่าการงานท่านดีแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันขึ้นใบแรกที่เป็นเหรียญผมบอกแล้วความสามารถเฉพาะตัวหรือพรสวรรค์หรือ ศักยภาพที่มีออกมาทำเป็นงานเป็นรายได้สร้างรายได้ให้ตัวเองได้นอกเหนือจากเงินเดือนนะครับเนี่ยสามเหรียญการเงินอ่ะอ่ะสามเหรียญแล้วยังมีเจ็ดเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นการเงินถือว่าดีมากนะครับทำด้วยตัวเองไม่ได้พึ่งพาใครทำได้เป็นเฉพาะทาง สอนพิเศษอย่างเงี้ยเออ วิ่ง รับของส่งคนส่งอาหารอะไรไปเนี้ยได้หมดแหละสามเหรียญแต่ไม่มีไพ่นักเดินทางนะในชุดนี้นะครับการเงินการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับดีมากๆนะครับส่วนเรื่องความรัก <laughs> สี่ถ้วยสามถ้วยแล้วก็ Lovers อ่า Lovers ก็เป็นไพ่ใหญ่ใบหนึ่งปัญหาคือความคาราคาซังครึ่งครึ่งกลางๆไม่แน่ไม่นอนนะครับ จริงๆ Lovers มันก็เป็นได้หมดนะครับอะไรที่มันไม่จบอ่ะมันค้างค้างคาคาจะจบก็จบไม่ลงไปยุ่งกับมันก็ยุ่งกันใหญ่โดยเฉพาะเรื่องความรักถ้าคือเป็น ไพ่สามอ่าไพ่ Lovers ขึ้นเนี่ยนะครับมันแปลว่าไพ่รักซ้อนเออ แปลว่ามีคนคนใดคนหนึ่งในคู่เนี่ยที่เป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่รักกันเนี่ยต้องมีใครแอบ ในใจแล้วล่ะเออ มันจะได้ไม่รู้ไงเออถ้ามันนอกใจเดี๋ยวรู้เพราะนั้นมันต้องคิดอะไรในใจที่ไม่ซื่อ นะครับอย่างที่ผมบอกสามถ้วยบางทีมันก็เจอคู่รักที่เหมาะสมอ่าแต่บางทีมันก็เจอคู่รักที่ มันเหมาะสมแต่มันไม่ใช่เรื่องอ่ะมันไม่ถูกต้องอ่ะมีคู่อยู่แล้วแล้วไป สัมพันธ์ เออเอาเลขแค่คุยกันน่ะคุยกันนี่ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามา ทำให้ต้องเปรียบเทียบคนเก่าเพราะฉะนั้นความรักมันก็เลยไม่ลงตัวประกอบกับไอ้สี่ถ้วยเนี่ยมารักพี่เสียดายน้องอ่ะเพราะฉะนั้นจะถ้ามันเลือกได้อ่ะ มันก็จะเอาทั้งหมดแหละถ้าให้มันเลิกอ่ะมันก็เลิกหมดอ่ะมันไม่เลือกใครคนใดคนหนึ่งไว้อ่ะเพราะ อยากเก็บเธอไว้หมดทุกสี่ห้าคนเลย โคตรโลภ <laughs> ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่บางที บางคู่บางคนก็อาจจะมีความสุขกับการที่เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นอยู่ตอนเนี้ยอืมท่านก็ทำใจไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายมันไปเองไม่ต้องไปตึงเครียดอะไรกับมันนะครับถือว่าเป็น มันแค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ เชื่อว่าคนที่มันล้มแล้วมันจะลุกขึ้นมาไม่ได้นะครับคนล้มถ้ามันเหนื่อยมากก็นอนไปก่อน นะครับหายเหนื่อยแล้วค่อยลุกขึ้นใหม่ก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาเรื่องของสุขภาพนะครับ สายตา ความดันไมเกรนนะครับ อันนี้นะครับ เลเวอร์ก็ช่องช่องเพศสัมพันธ์นะครับ คิงดาบก็ ความร้อนขึ้นหัว หัวคือระเบิดร้อนฉานหมดแล้วเนี่ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เด็กถือดาบ ก็ ปัญหาคือลูกหลานมือบริวารหรือคบเด็กนะ คบเด็กเด็กสร้างมหาลัยอ่าไม่ได้สร้างโรงเรียนสร้างมหาลัยเลยล่ะ ระวังเดือดร้อนนะครับ หรือถ้าเป็นท่านเองท่านก็ <coughs> โปรดใจเย็นหน่อยนะครับ ใช้สติในการคิดใคร่ครวญก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ไม่ใช่หกสิบแปด หกสิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมดูเป็นภาพรวมให้นะครับ เป็นมองกว้างๆวิเคราะห์ให้ท่านเห็นภาพกว้างๆนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็อย่างที่บอกแหละ มันไม่ค่อยตรง ไม่ค่อยเข้าใจกัน นะครับ บางคนก็ตรง บางคนก็ อีกนิดนึงอ่ะ กูเกือบรู้แล้ว ทำไมมึงไม่พูดว่าอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย โทรเข้ามาสอบถามได้ หรือช่องทางแสดงความเห็นนะครับ อ่ะ ณ โอกาสนี้ก็ขอทุกท่านพบกับความสุข ขอให้ท่าน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ คอยคุ้มครองให้ท่าน แคล้วคลาดปลอดภัย คุ้มครองให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ช่วยให้ท่านมีสติปัญญา มีเหตุมีผล มีความคิด มีความรู้ติดตัว จะได้ไม่ถูกใครโกง จะได้เท่าทันคนอื่นนะครับ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นแสงบารมีนะครับ แสงบารมี นำทางท่านไปสู่ในทางที่ ที่ท่านมุ่งหวังและตั้งใจนะครับ ขออัญเชิญพลังงานบริสุทธิ์จาก เบื้องบนนะครับ ประทานพลังงานบริสุทธิ์เพื่อปรับสมดุลในสังขารของร่างกาย ให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ท่านมีสติปัญญาดี ให้ท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งคนใหม่และคนเก่าเลย ขอบพระคุณที่ตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ